นี่ครับตัวจริง ตัวจริงพรทิพย์อวบอุ่ม ตัวจริงพรทิพย์อวบอุ่ม นี่ครับ เนี่ยตัวจริงเสียงจริงครับมาเนี่ย ผมเจอก็จำได้แล้วใช่ไหมอ่าเจอก็จำได้มานะครับ เป็นคนที่ ผมถูกนายสั่งให้ล่าแต่ผมเห็นว่าเขามีคุณธรรมและเขาสู้ชีวิต ผมรักอย่างเงี้ยผมเหมือนผมรักฝีมือของไอ้เสือนิดหรือต้อยเย็นใจที่เพชรบุรีเนี่ยนะครับ และที่ผม ยกให้อันดับหนึ่งคือ มึงก่อเหตุยิงใครตำรวจไม่เคยจับได้เลยไม่ใช่ว่าจะตามกันโอ้โห กองปงกองปราบตามชิบหายไว้ป่วงนะ
ทหารก็ตาม
ทหารก็ตามกองปราบก็ตาม
ลูกน้องเล็กอีกตาม
ฮะ
ลูกน้องเล็กก็ตาม
ลูกน้องเล็กก็ตามแก้แค้นอืม โอ้ เยี่ยมหายากนะครับหายาก